นี่ฮะตอนนี้เราก็เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงนะครับของโรงงาน ซี อาร์ ซี ชิชูเยนนะครับอันนี้หน้าโรงงานครับนี่มีขายแพะปิ้งนี่ครับสองคน อยากลองไหมครับ อยากลองไหมอยากลองไหม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่พวกคุณป้ายยา ยามันจะแรงหรือผมจะแพ้ยา
อันนี้แรงครับแรง
ยาแรงอยู่แล้วครับผมกินของผมมาเป็นสิบปีอันนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่โรงอาหารของโรงงานนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปกินเอ่อแพะปิ้งนะฮะขออนุญาตนอกเรื่องรถไฟนิดนึงนะฮะใช่ไหมฮะน้องเพียว
แพะปิ้งนี่ต้องนอกเรื่องเลยครับ
ฮะต้องนอกเรื่องฮะแล้วก็เรามาลองของอร่อยกันถึงโรงงาน ความคิดไม่ถึงของผมกับน้องเพียวก็คือวันนี้เขามีขายข้าวหมกจีนนะครับหรือว่าจาฟ่านในโรงอาหารโอ้ว้าวอันนี้อร่อยมากบอกเลย
วันนี้โชคดีจัด
นี่มีมีมีนมเปรี้ยวด้วยด้วยซึ่งจาฟ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำแบบเนื้อแพะนะครับนี่เป็นไงน้องเพียวกินแพะปิ้งแล้ว อ่าน้องเพียวช่วยรีวิวอาหารช่วยรีวิวข้าวหน่อยครับ
อะไรครับ
อ่า
มุกก่อนเดี๋ยวแพ้ไม่ได้
<laughs> ข้าวก็แพะครับไม่ต้องห่วง เป็นไงฮะ เจอข้าวหมกแพะเข้าไป
ที่สุดครับ
ส่วนผมเนี่ยทั้งสองอย่างนี้เป็นของโปรดผมอยู่แล้วเนาะก็เลยขออนุญาตไม่รีวิวนะครับให้คนไม่เคยกินนะฮะเป็นไงฮะ
How much for it?
ไม่รู้ฮะ กี้บอกว่าอะไรนะครับขอรีวิวอีกคำหนึ่ง
ที่ถามว่า how much เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือยามันแรงจนต้องถามราคาจนซื้อกลับไปกินเองครับ
ซื้อกลับไปกินอีก